DGA จัดงานมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2567 เชิดชูหน่วยงานภาครัฐในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ล่าสุดสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA ได้จัดงานมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2567 Digital Government Award 2024 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในการมอบรางวัลค่ะ พร้อมด้วยนางไอรดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมในงานค่ะ ซึ่งในปีนี้หน่วยงานที่ได้รับรางวัลมีจำนวน 47 รางวัล แบ่งเป็น 4 ประเภทรางวัลค่ะ ได้แก่รางวัลรัฐบาลดิจิทัลจำนวน 15 รางวัล รางวัลเฉพาะด้านประจำปีจำนวน 26 รางวัล รางวัลพัฒนาการดีเด่นจำนวน 5 รางวัล และรางวัลผู้นำองค์กรดิจิทัลดีเด่นจำนวน 1 รางวัล โดยเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลค่ะ คือการปรับปรุงบริการออนไลน์ภาครัฐ เพื่อการติดต่อที่ง่ายขึ้น การเข้าถึงสวัสดิการและบริการสาธารณะต่างๆ มีความสะดวกสบายโปร่งใสค่ะ โดย DGA ยังคงมุ่งมั่นพัฒนารัฐบาลดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรม โดยความสำเร็จในปีนี้การทำงานของทุกภาคส่วน ส่งผลให้อันดับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่สำรวจโดย UN ปี 2567 ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 52 จาก 193 ทั่วประเทศ ดีขึ้นมา 3 ลำดับค่ะ และยังเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนอีกด้วยค่ะ
ก็การจัดงานในวันนี้เป็นการมอบรางวัล ด้านดิจิทัล องค์กรที่มีการขับเคลื่อนด้านดิจิทัลดีเด่นนะครับในภาครัฐนะครับวันนี้เราได้มอบทั้งหมด 47 รางวัล ซึ่งองค์กรเหล่านี้จะเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน รัฐบาลดิจิทัลในอนาคตนะครับต้องยอมรับว่าโลกทุกวันนี้เป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็การจัดงานในวันนี้เนี่ย เป็นการที่ให้ทุกหน่วยงานนี่สามารถก้าวให้ทันกับการปรับเปลี่ยนในเรื่องเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์3เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่1คือในแง่ภาครัฐเองเนี่ยภาครัฐต้องมีการบริการที่รวดเร็ว นะครับลดความซ้ำซ้อนประหยัดค่าใช้จ่าย ภาคเอกชนเอง ต้องได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินธุรกิจ ภาคประชาชน เวลาไปใช้บริการภาครัฐภาคประชาชนต้องได้รับความสะดวกสบายในการบริการจากภาครัฐนะครับหรือ one stop service นะครับซึ่งเป็นหลักๆที่ เราอยากเห็นสิ่งที่ตอบโจทย์ประเทศนี้นะครับในการขับเคลื่อนความเป็นรัฐบาลดิจิทัลครับ
สำหรับปีนี้ก็มีหน่วยงานตั้งแต่การตอบแบบสำรวจเข้ามาก็มี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สิ่งที่เราพบก็คือระดับความพร้อมของหน่วยงานต่างๆระดับกรมหรือระดับจังหวัดเนี่ยในภาพรวม มีความพร้อมที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ของหน่วยงานต่างๆ ในการที่จะยกระดับความพร้อมด้านดิจิทัลขององค์กรตัวเอง เราก็หวังว่า หน่วยงานก็จะรักษาเรียกว่าความมุ่งมั่นตรงนี้นะคะแล้วก็ พยายามที่จะขับเคลื่อนองค์กรดิจิทัลให้มีระดับความพร้อมที่มากขึ้นนะคะเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยค่ะสำหรับทุกหน่วยงานนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะในการตอบแบบสำรวจเข้ามา เราพบว่าจริงๆแล้วทุกหน่วยงานก็มีระดับความพร้อมที่มากขึ้นในทุกๆปีนะคะก็สำหรับหน่วยงานที่ไม่ได้รางวัลไม่ได้แปลว่าท่านไม่ได้พัฒนาด้านรัฐบาลดิจิทัลที่ดีขึ้นเพียงแต่คะแนนอาจจะตามหลังเขานิดนึงนะคะก็หวังว่าหน่วยงานก็จะมุ่งมั่นพยายามที่จะขับเคลื่อนองค์กรด้านดิจิทัลในมิติต่างๆให้ครอบคลุมในแต่ละประเด็นที่เราเห็นความสำคัญนะคะก็เชื่อว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลเช่นเดียวกันค่ะ
คือการจัดงานลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็มีการดำเนินการทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วอยากเชิญชวนหน่วยงานอื่นให้เข้ามาร่วมกันให้มากขึ้นเพราะว่า วันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องดิจิทัลเนี่ย มีความสำคัญกับทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าประเทศจะสามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันกับ ประเทศอื่นได้เนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องขับเคลื่อนคำว่ารัฐบาลดิจิทัลให้เกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้ครับ